สวัสดีครับ โดยปกติแล้วนะครับ โปรแกรม Scratch นะครับ ไม่มีเครื่องมือในการระบายสีนะครับ มีแต่เครื่องมือ pen นะครับปากกาแล้วก็ลากเป็นเส้นสีต่างๆได้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับทำ Scratch นะครับให้มีลักษณะระบายสีแบบนี้ได้นะครับ เราจะมีเทคนิคการวาดยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Scratch ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิดงานขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เริ่มจาก Event นะครับ แล้วก็ลากธงเขียวออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมตัวนี้เข้ามานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวาดก็คือ Pen นะครับ Pen ใน Scratch 3.0 ไปหาที่ไหนนะครับ มาด้านซ้ายมือล่างเลยตรงนี้นะครับ คลิกเป็น Add Extension นะครับ ก็คือเพิ่มส่วนขยายนะครับ จากนั้นเราจะเห็น Pen อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือก Pen ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเครื่องมือ Pen ก็จะมาต่อบล็อกล่างสุดเลยนะครับ พร้อมกับเป็นบล็อกสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเริ่มวาดยังไงนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือแรกเลยก็คือ erase all นะครับ แปลว่านะครับถ้ามีการวาดก่อนหน้านี้ก็ให้เคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เคลียร์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปเลือกเครื่องมือบล็อกที่ 2 ก็คือ pen up นะครับ ก็คือยกปากกาขึ้นนะครับ ยกปากกาขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ตัวละครนะครับ ตัวไหนในการวาดนะครับ ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนจากแมวเป็นดินสอก็แล้วกันนะครับ ก็มาที่ Choose Sprite นะครับ แล้วก็มา Search Pencil ตรงนี้นะครับ ดินสอนะครับ Pencil นะฮะ โอเค เจอแล้วนะครับ คลิกไปที่ดินสอนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะลบเจ้าแมวเหมียวทิ้งนะครับ คลิกไปที่ Sprite 1 แล้วก็กด delete ตรงนี้ก็เหลือแต่ดินสอ แต่ดินสอมันมีขนาดใหญ่เกินไป ผมก็จะลดขนาดลงนะครับ ไปที่ Costume ครับ แล้วก็นะครับดินสอเรามีอยู่ 2 แบบนะครับ ผมใช้แบบแรกนี่แหละนะฮะ แล้วก็ไปที่นะครับลูกศร select ตัวนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากเป็นเส้นประนะฮะ แล้วทำการย่อนะครับ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ ผมก็จะย่อลงนะฮะ แล้วก็ให้เอาปลายดินสอนะครับ มาชี้ตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แบบนี้ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยในการสร้างตัว sprite ในการวาดรูปนะครับ กลับมาที่โค้ดครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ อ่ะ เมื่อกี้นี้โค้ดไปอยู่ไหนแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อ เราไปใส่โค้ดที่ตัวแมว เริ่มใหม่นะฮะ ไปที่ Event นะครับ เริ่มใหม่เลยนะครับ ลากธงเขียวออกมานะครับ จากนั้นไปที่ Pen นะครับ Erase all นะครับ ลบนะครับ เส้นเดิมที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ยกปากกาขึ้นนะฮะ Pen up นะครับ Pen up เสร็จแล้วเราก็ไปกำหนดว่าเราจะเริ่มวาดจากจุดไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะให้เป็นนะครับ x 0 y 0นะครับ ก็ไปที่ motion นะครับ go to x y นะครับ ใส่ไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ระบุตัวเลขลงไปก็คือจุดกึ่งกลางนะครับ ของScratch เนี่ย desktop ก็คือ x 0 y 0 จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ go to x 0 y 0 อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อระบุตรงกลางนะครับ ให้นะครับผมจะให้ปากกานี้นะครับ point in direction นะครับก็คือหันไป 90 องศานะครับ ไปที่คำสั่งนะครับ point in direction ตัวนี้เจอแล้วนะครับ ลากมานะฮะ ให้ point in direction 90 นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะชี้ไปทางนี้นะครับ 90 นะครับ จากนั้นนะฮะ เซตขนาดของปากกานะครับ ก็คือนะครับ pen นะครับ คลิกไปที่ pen ขนาดของปากกาก็คือ set pen size นะครับ size ก็คือขนาดนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ จะเริ่มจาก ปากกานะครับ มีขนาดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมานะครับ สร้างรูปขึ้นมา 1 รูปก่อนเนาะเขาเรียกว่าสร้างกลีบดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ สร้างขึ้นมา 1 รูปก่อนนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ให้ไปที่นะครับ control นะครับ ไปที่ control นะฮะ แล้วก็ไปที่การทำซ้ำก็คือ repeat นะครับ เอา repeat ออกมาอย่างนี้นะครับ จะทำซ้ำกี่ครั้งนะครับ ในที่นี้ผมจะทำซ้ำ50 ครั้ง นะครับทำซ้ำ50 ครั้งนะครับ แล้วก็นะครับในขณะทำซ้ำเนี่ยนะครับไปที่ motion นะครับให้ move นะครับ ให้มันเคลื่อนที่นะครับ ให้มันเคลื่อนที่ move ไปทางขวามือนะครับ move ไปทางขวามือเนี่ย ทีละกี่ step นะครับ ผมจะให้มัน move ไปทีละ3 step นะฮะ ในขณะที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับ ตอนนี้ปากกาเป็น1นะครับ ในขณะที่ move ไปทีละ3ทีละ3ทีละ3ไปทางขวาเนี่ย50 ครั้งเนี่ยนะครับ ผมจะให้ค่อยๆมันขยายนะครับ ขนาดของปากกาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ขยับไปนะครับ จะให้ขยายปากกาเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็มาที่ pen ครับ มาที่ pen แล้วก็เลือกคำสั่ง change pen size นะฮะ change pen size ก็คือขยายนะขนาดของ pen เนี่ยนะครับ จาก 1 ก็เป็น 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขยายไปทีละ1นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองวาดแค่ดอกไม้1กลีบก่อนนะครับ แล้วก็มาดูการทำงานของมันนะครับ ผมจะรันที่ธงเขียวดูนะครับ คลิกครับ <laughs> ลืมวางปากกาลงไปนะครับ โอเคนะฮะ เนี่ยตรงนี้เรา pen up ยกปากกาขึ้นนะฮะ แต่เราไม่ได้วางปากกาลง โอเคนะฮะ ไปที่ pen down นะครับ pen down นะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับเราก็วางปากกาลงไปแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะวาดนะครับ โอเคนะครับ รันใหม่ครับ คลิกครับ โอเคได้แล้วนะครับ มันก็จะวาดนะครับ ตั้งแต่เส้นขนาด 1 2 3 4 5 ค่อยๆขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ จนถึง 50 นะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ขึ้นมาละนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับ วาด กลีบที่ 1 เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะย้ายปากกานะครับมาเริ่มต้นนะครับณจุดแรกนะครับเพื่อจะทำการวาดกลีบที่ 2 อย่างเงี้ยนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็ต้องยกปากกาขึ้นก่อนนะครับ ก็ต้องยกปากกาขึ้นก่อน ก็ pen up ฮะ หลังจากอันที่ 1 เสร็จก็ยกปากกาขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยกเนี่ยย้ายดินสอมามันก็จะขีดนะเส้นมันก็จะถูกขีดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยกขึ้นก่อนนะครับ พอยกขึ้นเสร็จก็ค่อย go to นะครับ แล้วก็ go to กลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็คือ go to x 0 y 0เงี้ยนะครับ ให้กลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่ x 0 y 0นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ เห็นไหมครับดินสอตรงนี้ล่าสุดนะครับ ขนาดของดินสอนี่ก็คือ 50 นะครับ มันใหญ่ที่สุดละ ตอนนี้ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นพอจะกลับมาเริ่มนะครับ กลีบใหม่ มันก็ต้องเริ่มจากเส้นขนาด1นะครับ ขนาด 1 ใหม่นะครับ เพื่อจะ นะวาดออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปที่ pen นะ pen แล้วก็ set pen size นะครับ ให้กลับมาเป็น 1 เหมือนเดิมก่อนนะครับ set pen size ให้กลับมาเป็น 1 นะครับ ทีนี้พอดินสอกลับมาตรงนี้เดี๋ยวเราลองคลิกดูก็ได้นะครับปึ๊บนะวาดเสร็จ เห็นไหมครับ ดินสอก็กลับมาจุดเริ่มต้นนะครับ ยกปากกาแล้วก็กลับมาจุดเริ่มต้น แล้วก็ set size เป็น1นะฮะ ทีนี้เราก็จะหันปากกานะครับ ก็คือหมุนปากกานะครับ เพื่อจะ หมุนมาวาดต่อนะครับ มาวาดต่อ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะหมุนกี่องศานะครับ อยู่ที่จำนวนกลีบดอกนะครับ ว่าเราจะวาดกี่กลีบนะครับ ในที่นี้ผมจะวาดทั้งหมด 16 นะครับ 16 กลีบนะครับ เพราะฉะนั้นให้เอา 360นะตั้งนะครับ 360 ตั้ง หารด้วยนะครับ 16 นั่นคือองศาที่เราจะได้นะครับ ผมจะลองหาดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เท่ากับนะฮะ360 หารด้วย 16 นะครับ มันให้คำตอบแล้วนี่นะครับ คำตอบก็คือ 22.5 นะครับ เท่ากับ 22.5 โอเค แสดงว่าเราจะหมุนไป 22.5 องศานะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็ไปที่ motion นะครับ การหมุนนะครับ แล้วก็นะครับผมจะหมุนไปทางขวานะครับ ก็ turn right นะฮะ 22 ครับ จุด5นะครับ ตามที่เราคำนวณได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในขณะที่วาดนะครับ ในขณะที่วาดนะฮะ เราอยากจะให้มันเปลี่ยนสีนะครับ เราอยากให้มันเปลี่ยนสีดอกไม้นะครับ ไป ไม่ใช่สีเดิมวาดเสร็จก็เปลี่ยนสีใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปที่ pen นะครับ ไปที่ pen แล้วก็ change pen ตัวนี้นะฮะ change pen color ก็คือเปลี่ยนสีของดอกไม้ของกลีบดอกไม้เนี่ยครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ change pen color นะครับ by 10โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากำหนดแบบนี้นะครับ เราจะทำทั้งหมด 16 กลีบนะครับ มันก็จะครบดอกไม้พอดีนะฮะ เราจะทำยังไงนะครับ ก็ให้ไปที่ control นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะย่อตัวนี้นะครับ จะได้เห็นโค้ดทั้งหมดนะฮะ ให้ไปลากนะครับบล็อกที่ชื่อว่า repeat ทำซ้ำนะครับ เอามาครอบตรง pen down นะครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะมี set pen size 1แล้วก็ pen down ใช่ไหมครับเราแทรกเข้าไปตรงคำว่า pen down นะครับ ให้ pen down อยู่ในบล็อก repeat แบบนี้นะครับ แล้วปล่อยเมาส์แบบนี้นะฮะ repeat 10 pen down 50 repeat 50 move 3 อย่างนี้นะครับมันก็จะมาครอบข้างล่างสุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวซูมเอาออกนิดหนึ่งก็ได้มันจะได้เห็น เนี่ย นะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามารันทดสอบดูนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเริ่มวาดนะครับ นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ ไปทีละ 10 นะครับ มันก็เป็นสีใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะวาดจนกว่าจะครบจำนวนที่เรา กำหนดไว้ก็คือ ผมลืมนะฮะ โทษที <laughs> repeat 10 ก็ 10 เลยนะครับ ลืมเปลี่ยนเป็น 16 นะ มันเลยหยุดแค่นี้นะครับ 16 นะครับ โอเค 16 นะฮะ สมมติว่าพอวาดเสร็จนะครับ ผมจะ ทำการซ่อนดินสอเนาะจะได้สวยนะครับ วิธีการก็นะครับไปที่ look เนาะ look แล้วก็วาดเสร็จก็ให้ hide นะ hide โอเคนะครับ วาดเสร็จก็ให้ hide แต่เมื่อเริ่มวาดใหม่ก็ต้องโชว์นะไม่งั้นก็นะครับไม่เห็นดินสอนะครับโอเค เดี๋ยวรันทดสอบอีกครั้งหนึ่งเอาเต็มจอเลยนะครับ เดี๋ยวรันทดสอบนะครับ จะได้เห็นภาพสวยๆนะครับ มันจะต้องได้ทั้งหมดนะครับ 16 กลีบ นะแล้วก็จะเต็มวงกลมนะครับ เป็นภาพสวยงามพอดีนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะประยุกต์ Scratch นะครับ ให้ทำเป็นดอกไม้สีสันสวยงามแบบนี้เห็นไหมครับ พอเสร็จแล้วดินสอก็ซ่อนไว้นะครับ เราก็ดอกไม้สวยงามนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการได้ดอกใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ไปลด ขนาดลงเนาะไปลดขนาดลงนะครับ ขนาดที่เราจะให้ดอกไม้ตัวนี้ลดลงก็อยู่ที่ตัว move เนาะ มัน move ไปทีละ 3 มันก็ไปเร็วนิดนึงนะฮะ เราลองเหลือทีละ 1 ดูซินะครับ move ไปทีละ1นะครับ ดูซิมันจะได้นะครับ เป็นรูปแบบไหนนะครับลองรันดูนะครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็จะสั้นๆ มันก็ไม่สวยเนาะ มันก็ไม่สวยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะซ้อนๆกันนะ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นศิลปะอีกแบบนะครับ เป็นศิลปะอีกแบบ อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ อยู่ที่เราไปลองดูนะฮะ ลองเปลี่ยนตัวเลขดูนะฮะว่า ถ้าอยากทำให้มันสวยนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ถึง 50 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าเราลดเลขตัวนี้มานะครับ จาก 3 เป็น 1 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเหลือแค่ 20 มันจะเป็นยังไงนี่ครับ เราก็ต้องลองดูนะฮะ อย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เวลาเด็กๆไปสอนเด็กๆก็จะได้มีจินตนาการนะครับ ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะเกิดรูปร่างยังไงขนาดอะไรยังไงอย่างนี้ครับ ก็ไปลองดูนะครับ หรือว่าเราอยากให้กลีบมันเล็กลงนะครับ แต่มันได้อัตราส่วนของเดิมนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็น move นะครับ 23 เหมือนเดิมนะครับ แต่ repeat แค่ 20 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองรันดูอย่างนี้นะครับ ดอกมันก็จะเล็กลงแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปที่เล็กลงนะครับ แทนที่จะเป็นรูปใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือตรงนี้นะครับ repeat 25 นะฮะ move จาก 3 เหลือ 1 มันจะได้หน้าตายังไง มันอ้วนไปนะฮะ หรือนะครับตรงนี้เอาเหลือสัก 0.5 อย่างนี้นะครับ ก็กลีบเล็กลงนะดอกไม้ก็จะเล็กลงอย่างเงี้ยนะฮะ จะเห็นว่ามันวาดได้ดอกมาได้หลายรูปแบบนะครับ แบบทีแบบห่างแบบอ้วนแบบผอมนะครับ หรือตรงนี้ก็ move เป็น 2 อย่างเงี้ยนะฮะ พอ move เป็น 2ปั๊บเส้นมันก็จะบางนะครับ อย่างนี้นะฮะ ก็ให้เด็กเข้าไปนะครับศึกษาเรียนรู้นะครับ ว่ามันมีผลยังไงในการ repeat แบบนี้ move แบบนี้ size change แบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะไปต่อยอดนะครับ ให้เด็กสนุกนะครับ ในการเรียนรู้โค้ดกับ Scratch นะครับ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ